หยวนหยวนหลบไป ฉันไม่ ถ้าคุณทำร้ายแม่ ฉันจะไม่ให้อภัยคุณอีกต่อไป คุณชายลู่จินซิว เฮ้อจบไล่ลงไป ไป คุณปล่อยแม่ ปล่อยมือ ดึงซ่งหยวนหยวนออกไป อย่าทำร้ายเธอ ปล่อยมือปล่อยมือ คุณชายลู่จินซิว ฉันต้องการอยู่กับแม่ แม่ของฉัน เป็นของปลอม ซ่งหยวนหยวนบอกแม่ คุณได้ยินอะไรเมื่อกี้นี้
听到了些什么？
นี่ ชามแตกได้ยังไง
怎么回事？
ซ่งหยวนหยวนไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ลองดู คุณไม่ใช่แม่ของฉัน คุณเป็นของปลอม ซ่งหยวนหยวน ฉันแน่นอนว่าเป็นแม่ อยู่กับพ่อของคุณ
爸爸没有
ไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม เป็นแม่มาตลอด
妈妈
ที่อยู่เคียงข้างคุณ
我硬。
ซ่งหยวนหยวน พ่อถามคุณ เกิดอะไรขึ้น พ่อ เธอไม่ใช่แม่ของฉัน เมื่อกี้ได้ยินเธอพูด เธอล็อกแม่ไว้ เธอแอบอ้างเป็นแม่ หลอกพ่อให้ได้เงิน อะไร ซ่งหยวนหยวน หรือว่าเป็นเพราะ
是因为
แม่ป่วยในช่วงนี้ ไม่ได้สนใจคุณ คุณโกรธแล้ว เลยพูดแบบนี้เหรอ ไม่เป็นไร เด็กน้อย ฉันแค่แทนที่แม่ของคุณ เป็นยังไงบ้าง ฉันจะบอกคุณ รอให้ฉันยึดทรัพย์สินของพวกคุณ ดูสิว่าฉันจะทรมานเธออย่างไร ห้ามทำร้ายแม่ของฉัน เฮ้อจบ ไม่ใช่ฉัน มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศลู่จินซิว ทรัพย์สินกว่าแสนล้าน แต่ยังไม่ได้แต่งงาน เรื่องนี้ทำให้เกิดการคาดเดามากมายจากภายนอก คุณลูก คุณเป็นทายาทลำดับที่สามสิบแปดเพียงผู้เดียวของตระกูลลูก ผู้สืบทอดเพียงคนเดียว ตอนนี้คุณไม่มีลูก ขอถามทรัพย์สินพันล้านของคุณ จะให้ใครสืบทอดในอนาคต มีข่าวลือว่าคุณเมื่อหกปีก่อน ถูกลอบสังหารที่หนานเยว่ถูกลอบสังหารจากสงครามทางธุรกิจ นี่เป็นเรื่องจริงหรือ คุณลูก ได้ยินว่าคุณไม่เคย มีสัมพันธ์สวัสดิ์กับหญิงใด รักษาความบริสุทธิ์เพื่อคนรักที่จากไป เพื่อคนรักครั้งแรกที่เสียชีวิตไปเหรอ เฮ้อจบให้พวกเขาออกไป ผู้ช่วย คุณลูก อย่าเพิ่งไปนะคุณลูก คุณชายลู่จินซิวกรุณาตอบคำถามของเรา กรุณาตอบคำถามของเรา คุณชายลู่จินซิวช่วยพูดหน่อย
陆总，你说一下，陆总。
คุณหนูซ่งชิงอี ผ่านมาแล้วหกปี ทุกคนบอกว่าคุณตกหน้าผาเสียชีวิต แต่ฉันไม่เชื่อ ตามมา หยุด ยืนดี คุณชายลู่จินซิวอยู่ใกล้ๆ ไล่ตาม ลู่จินซิว คุณหนูซ่งชิงอี ฆาตกรคนไหนที่มาหาฉัน คุณรีบไปเถอะ ฉันจะตามหลัง ลู่จินซิว คุณหนูซ่งชิงอีคุณเป็นอะไร
我没事，
ฉันไม่เป็นไรเร็วเข้าไล่ตามคุณชายลู่จินซิวไม่ได้
我得帮锦绣
ฉันต้องช่วยลู่จินซิวเบี่ยงเบนพวกเขา
不然
ไม่เช่นนั้น
我谁也……
เราทุกคนจะไม่รอด คุณหนูซ่งชิงอี ห้ามไปในที่อันตราย
锦绣，
ลู่จินซิว
你还记得吗？
คุณยังจำได้ไหม
这块护身玉
ประจำตัวนี้ ตอนที่ฉันป่วย
是我生病的时候，你三叩九拜给我求来的。有他在，
คุณกราบไหว้ขอให้ฉันได้มา มีมันอยู่
我不会有事的。
ฉันจะไม่เป็นอะไร
大学的时候，
ตอนเรียนมหาวิทยาลัย
我们答应过
เราเคยสัญญากันจะต้องปกป้องกันและกัน
要保护对方，以前都是你保护我，这次
ก่อนหน้านี้คุณปกป้องฉันเสมอ คราวนี้
我来保护你。
ฉันจะมาปกป้องคุณ คุณหนูซ่งชิงอี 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 คุณหนูซ่งชิงอีฉันไม่เชื่อว่าคุณตายแล้วแต่ฉันตามหาคุณมาหกปี คุณอยู่ที่ไหนกันแน่ คุณชายลู่จินซิวท่านในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้รักษาความบริสุทธิ์เพื่อคุณหนูซ่งชิงอีไม่แต่งงานท่านหญิงรู้สึกกังวลมากฉันเคยบอกแล้วชีวิตนี้นอกจากคุณ ฉันไม่ต้องการใครทั้งนั้น คุณ คุณอยู่ที่ไหนกันแน่สบายดีไหม สนุกสนานจริงๆ แม่ รอคุณหยวนหยวนมาถึงเงินที่ทำงานล้างจานก็จะพาไปหาหมอไปหาหมอ เด็กที่ขอทานวันนี้ไม่มีงานให้ทำเลยนะเจ้าลุงเงินที่ฉันได้จัดการล้างจานเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณช่วยให้ฉันก่อนหน่อยได้ไหม คนที่ดูแลบ้าน
当家的，你藏孩子钱干啥？
คุณซ่อนเงินเด็กทำไมโอ้ยอย่ามายุ่งเลยน้องน่ารักช่วงสองวันนี้คุณก็ล้างจานแค่นี้แทบจะไม่ถือเป็นค่าจ้างเลย นี่คือเงินห้าร้อยบาทรับไปแล้วรีบไปเถอะขอบคุณลุง
谢谢叔叔。
เฮ้รอแป๊บ นี่คืออาหารเหลือจากหน้างาน ถ้าทิ้งไปก็น่าเสียดาย คุณเอาไปกินที่บ้านเถอะ ขอบคุณลุง คนดูแลบ้านคุณทำอะไรอยู่ ข้าวนี้ฉันเตรียมไว้โดยเฉพาะ หมูแดงที่คุณทำ คุณไม่ได้กินแม้แต่คำเดียวก็ให้เธอไปแล้ว ยังมีจานที่เธอขัดอีก ถ้าทำเต็มที่ก็มีค่าแค่ห้าสิบหยวน คุณให้เธอห้าร้อยได้ยังไง อย่าพูดมากดูนั่นสิ แม่ดูสิ เหยียนเหยียนได้เงินแล้ว รอจนเก็บเงินได้พอ เหยียนเหยียนจะพาไปหาหมอ หาหมอหาหมอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น หกปีก่อนผู้หญิงโง่นี่ ไม่รู้ว่าตั้งท้องลูกใคร ก็เลยคลอดเด็กผู้หญิงคนนี้ออกมา หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ป่วย เด็กไม่มีพ่อ ไม่มีใครเลี้ยงดูพวกเธอ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ทำงานหนัก เก็บขยะเพื่อหาเงิน เด็กคนนี้ไม่ได้มีลุงและป้านะเหรอ เฮ้ยอย่าพูดถึงสองคนนั้นเลย ไม่ใช่ลุงแท้ๆของเธอสักหน่อย ลุงป้านะ เหยียนเหยียนรู้ว่าพวกคุณเป็นคนดี ช่วยฉันและแม่ตลอด ขอบคุณพวกคุณ เด็กคนนี้เข้าใจเรื่อง แม่เป็นอะไรไป แม่ครับคุณตื่นเถอะ แม่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปโรงพยาบาล สวัสดีครับคุณหลู่ ยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลของเราเพื่อเยี่ยมชมการทำงาน ขอทางหน่อยขอทางหน่อย ระวังหน่อยนะชนคนเข้าแล้ว ไม่เป็นไรให้พวกเขาไปก่อนเถอะ
让他们先过吧。
เหวยเหวยเขา แม่ครับคุณเห็นใครหรือเปล่า จำไม่ได้แล้ว
不清了。
เธอเมื่อกี้น่าจะเห็นคุณหลู่จินซิวแล้ว
他刚才应该是看到陆修先生，
คุณหลู่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลของเรา
陆先生是我们医院最大的老板，
เจ้านายที่ใหญ่ที่สุด ใจดี
心善良。
ของโรงพยาบาลเรา
我们医院的大小事情
เรื่องใหญ่เรื่องเล็ก
都是他说了算。
ทุกอย่างเขาคือคนตัดสิน แล้วคุณลู่ล่ะ สามารถให้โรงพยาบาล ช่วยแม่ของผมได้ไหม นี่
这
น่าจะได้ใช่ไหม
应该可以。
ไม่ว่าจะได้หรือไม่ ผมจะไปขอให้เขาช่วยแม่ ชิงอี้ หกปีที่แล้วคุณ
六年前你为了保护我坠崖失踪，
ปกป้องผมและตกเหวหายไป ยังบอกว่าหินอาคมนี้
还说这护身玉，
จะปกป้องคุณ
要是这块玉真的
ถ้าหินนี้ จริงๆแล้วมีพลังขนาดนั้น
就让我快些见到你。
ก็ให้ผมได้พบคุณเร็วๆนี้เถอะ คุณลูกครับ ผมขอร้องคุณช่วยแม่ด้วย คุณลูกครับ ดูเหมือนว่าจะชนเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง รีบไปดูเถอะ ใช่ ลูกนี่เดินไม่ดูทางเลยหรือ เกือบจะชนคุณแล้ว ลุงครับแม่ของผมป่วย ผมอยากขอให้ลุงหลู่ช่วยแม่หน่อย เฮ้อเจ้าอย่าทำเสียงดังใส่เธอนะ เด็กน้อย คุณเพิ่งพูดว่า ให้ผมช่วยแม่คุณ แม่คุณเป็นอะไร แม่เป็นโรคเลือดขาว ต้องใช้เงินมาก แต่ซ่งหยวนหยวนล้างจาน เก็บขวดก็ไม่พอเงินจำนวนนี้ แล้วแม่คุณรักษาตัว ต้องใช้เงินเท่าไหร่ หมอบอกว่าไม่สามารถหามูลค่าค่ารักษาได้ถึงหนึ่งล้าน แม่ก็จะเสียชีวิต ลุงหลู่ ขอร้องให้คุณช่วยแม่เถอะ คุณหลู่หนึ่งล้านไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย คุณเคยถูกหลอกแบบนี้มาก่อนใช่ไหม ระวังเธอเป็นคนโกง ลุงหลู่ผมไม่ใช่คนโกง ผมชื่อซ่งหยวนหยวน อาศัยอยู่กับแม่ที่เมืองทาวลี่ ผมขอร้องให้คุณช่วยแม่เถอะ เด็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าแม่ของคุณคือใคร คุณยังรีบกลับบ้านเถอะ ลุงหลู่อย่าเพิ่งไป ขอร้องให้ช่วยแม่ด้วย เฮ้อจบ เด็กน้อยรีบกลับไปเถอะ อย่าให้คุณหลู่โกรธนะ ชิงอี้ คุณหลู่ ชิงอี้ เป็นอะไรไปคะคุณหลู่ ฉัน
我刚才
เหมือนเห็นชิงอี้แล้ว คุณหลู่ คุณชิงอี้ หายไปแล้วหกปี เธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ หรือว่า ฉันเห็นผิดจริงๆหรือ แม่
妈妈，妈妈，
แม่ คุณตื่นขึ้นมาแล้ว คุณหมอลุง ฉันได้ให้ แม่กินยาตามเวลาที่กำหนดแล้ว ทำไมแม่ถึงยังอาเจียนเป็นเลือดอยู่ล่ะ
吐血呀？
เด็กน้อย แม่ของคุณเป็นโรคเลือด และอาการก็หนักมากแล้ว ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทันที เราต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ค่ารักษาพยาบาลต้องใช้เงินเยอะ
要很多钱。
คุณสามารถจ่ายได้ไหม ได้ คุณหมอลุง นี่คือเงินที่ฉันได้จากการล้างจาน จะพอช่วยแม่ฉันได้ไหม
妈妈吗？
เด็กน้อย เงินเหล่านี้ของเธอ ยังไม่พอค่ารักษาในโรงพยาบาลเลย ฉันยังมี ซ่งหยวนหยวนเคยเก็บขวดมาก่อน ขายได้เงินเยอะ
卖了好多钱。
เงินอยู่ไหน เงินของซ่งหยวนหยวนหายไป เมื่อวานนี้ในกระเป๋ายังมีเงินอยู่
钱的。
ลุง
舅舅。
ซ่งหยวนหยวนเธอยังซ่อนเราซ่อนเงินเก็บฉันบอกเธอแล้วนะเงินในกระเป๋าของเธอคือฉันเอาไปฉันเคยบอกไปแล้วใช่ไหมเงินที่เธอและแม่หาได้ต้องให้กับโรงพยาบาลจิงไห่ต้องส่งให้ฉันทั้งหมดแต่สิ่งที่เธอเอาคือเงินช่วยชีวิตของแม่และแม่ทำงานหนักมาหลายปีหาเงินให้ลุงและป้านับไม่ถ้วน
舅妈赚了好多钱。
แม่เธอหาเงินให้เรานี่เรียกว่าตอบแทนบุญคุณ ถ้าไม่ใช่เมื่อหกปีที่แล้วเราสองสามีภรรยาช่วยชีวิตเจ้าตัวน้อยของเธอเธอคงเสียชีวิตไปนานแล้วใช่แล้วและเมื่อก่อนเจ้าตัวน้อยนี้ตั้งท้องก่อนแต่งงานและให้กำเนิดเธอผู้หญิงแบบนี้ถึงแม้จะตายก็ยังเป็นชะตาชีวิตของเธอตงฟง ฉันบอกเธอซ่งหยวนหยวนเว้นแต่คุณจะไม่รู้พ่ออยู่ที่ไหนสามารถพาคุณไปได้ไม่เช่นนั้นคุณกับแม่ของคุณจะเป็นตลอดชีวิตสั่งให้ฉันทำงาน ลุงป้านี่ก็ไม่ใช่คนเลย คุณหมอลุงฉันสามารถไปเก็บขวดขายได้จะต้องสามารถจ่ายค่ารักษาได้แน่นอน คุณช่วยแม่ของฉันก่อนหน่อยได้ไหม
救救妈妈！
เด็กน้อยรีบลุกขึ้นเถอะ เด็กน้อยเงินของลุงให้คุณเพียงพอสำหรับคุณในอนาคตค่ารักษาในช่วงไม่กี่วันนี้ที่นี่ก็มีของป้ามาเถอะเด็กน้อยรับไปเถอะขอบคุณลุง ลุกขึ้นเถอะเด็กน้อยเราในฐานะหมอการรักษาและช่วยชีวิตเป็นสิ่งที่เราควรทำแต่ว่าถ้าจะช่วยแม่ของคุณ ยังต้องการหนึ่งล้านล้าน
百万
หนึ่งล้านสำหรับพวกคุณจริงๆแล้วมันยากมากแต่ถ้าหากไม่สามารถรวบรวมได้แม่ของคุณก็จะแต่คุณหยวนหยวนจะไปหามากมายขนาดนี้ที่ไหน คุณหลู่ท่านดูท่านกำลังจะไปแล้ว คุณหยวนหยวนเขา เด็กน้อยคุณไม่เป็นไรใช่ไหมลุงลูกแม่ของฉันป่วยจริงๆขอให้คุณช่วยแม่ด้วย
救救妈妈！
ทำไมถึงเห็นเด็กคนนี้กลับมีเงาของคุณหนูซ่งชิงอีอยู่บ้างและถ้าคุณหนูซ่งชิงอียังอยู่ข้างๆฉันเธอจะต้องช่วยเด็กสาวคนนี้เฮ้อจบพาเด็กคนนี้กลับบ้านก่อนเถอะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนคือคุณลูกขอบคุณลุงลูก
叔叔。
คุณลูก
陆总，
คุณลูกทำไม
怎么带回来个小孩？
ถึงพาเด็กคนนี้กลับมาล่ะใช่แล้วนอกจากคุณหนูซ่งชิงอี
除了青怡小姐，
คุณลูกไม่เคยพาคนอื่นกลับมาที่นี่
陆总从没带人回来
ทำไมไม่เข้ามาล่ะ
怎么不进来？
ลุงเคยพูดไว้
陆总说过，
ซ่งหยวนหยวนสกปรก
干净身上脏，干净的地方
สถานที่สะอาด ไม่ให้เข้า
都不让进。
แม้แต่สถานที่ที่สะอาดที่สุดก็ยังใช้สำหรับคนอยู่ดีไม่ต้องกลัวเข้ามาเถอะ
再干净的地方也是给人用。
คุณพาเด็กคนนี้
你带这孩子上楼换身。
ไปชั้นสองเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดคือคุณลูก
是陆总，谢谢陆叔叔。
ขอบคุณลุงลูก ไปเถอะ หวังว่าลุงลู่จะช่วยแม่ได้
可以救吗？
เดี๋ยวก่อนของคุณหนูซ่งชิงอีห้องอยู่ที่ชั้นสองด้วยห้องนั้นนอกจากคุณลูกคนภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ฉันต้องไปเตือนอะไรบางอย่างก่อนเฮ้อจอ
何昭，
คุณไปเตรียมเช็คหนึ่งใบ
你去准备一张一百万面
เช็คมูลค่าหนึ่งล้านคุณลูกท่านจะให้เธอหนึ่งล้านจริงๆเหรอถ้าเธอเป็นคน
他是个看见这孩子，
เห็นเด็กคนนี้
总让我想起秦
ทำให้ฉันนึกถึงชิงอี้เสมอฉันเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนโกงคุณไปเถอะใช่
我相信他不是骗子。
คนในรูปภาพ
照片上的人
ดูเหมือนจะเป็นแม่
好像是妈妈。
เป็นแม่จริงๆแม่สวยมากเลยเป็นรูปแบบที่หยวนหยวนไม่เคยเห็น
真的是妈妈，妈妈好漂亮，是圆圆没有见过的样子。
คุณลูกนี่คือเช็คที่ท่านจะให้กับเด็กหนึ่งล้าน เสียงอะไรนะ นั่นไม่ใช่ห้องของชิงอี้เหรอ ใครให้คุณเข้ามา ฉันเคยบอกไหมห้องนี้ไม่มีใครอนุญาตให้เข้า คุณลูกขอโทษครับ
陆叔叔，对不起，我不是故意要进的。
ไม่ได้ตั้งใจจะเข้า แม่ของคุณไม่ได้สอนคุณบางที่ไม่สามารถเข้าได้เหรอแต่เมื่อกี้เห็นแม่
看到妈妈的照片才进来。
เลยเข้ามาเพราะรูปภาพไม่พูดถึงแม้ว่าแม่ของคุณจะไม่สอนคุณ
妈妈没有教过
พ่อของคุณก็ไม่สอนคุณด้วย
你，没有教过你什么是教养？
อะไรคือการมีมารยาทเหรอ
我从小就没有爸，
ฉันไม่มีพ่อมาตั้งแต่เด็กคุณลุงลูกขอโทษครับแค่เห็นรูปนี้
看到这张照片就进来了。
ก็เลยเข้ามา นี่คือรูปของคุณหนูชิงอี้เธอทำหล่นแตกได้ยังไง
是青衣小姐的照片。
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคุณลูกต้องโกรธแน่ๆรูปนี้ คือเธอทำหล่นแตกคุณลุงลูกขอโทษครับฉันแค่เห็นคนในรูปพอแล้ว ฉันใจดีพาเธอเข้าบ้านลูกเธอชดเชยฉันแบบนี้เหรอเสียใจที่ฉันยังอยากจะ
想拿一百万救你妈妈？
หนึ่งล้านช่วยแม่เธอคุณลุงลูกขอโทษครับตีฉันเถอะ
打我吧！
ไปให้พ้นคุณลูกแล้วเช็คหนึ่งล้านนี้ล่ะฉีกทิ้งไป คุณลุงลูกไม่เอาครับเป็นความผิดของฉันฉันกราบคุณขอร้องให้ช่วยแม่เธอไล่เธอออกไปคุณลุงลูกออกไปคุณลุงลูกฉันจะทำงานให้คุณตลอดชีวิต ขอร้องให้ช่วยแม่เถอะพาออกไป เดี๋ยวก่อน ให้เช็คฉัน ฉันบอกแล้วว่าจะช่วยแม่เธอจะไม่มีวันผิดคำพูดถือเงินเหล่านี้ไว้ อย่าให้ปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกเลย ขอบคุณคุณลุงลูก เฮ้อจบเปลี่ยนทุกอย่างในห้องนี้เปลี่ยนทุกอย่างให้ใหม่รวมถึงเปลี่ยนพรมให้ใหม่ด้วยคือคุณลูก ชิงอี้
庆怡，
ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันให้เด็กคนหนึ่งทำให้ห้องของคุณยุ่งเหยิงคุณสบายใจได้ ฉันจะไม่ให้เธอเข้าไปในบ้านลูกแม้แต่ก้าวเดียว สนุกจริงๆ คนโง่เล่นอะไรอยู่
玩什么呢？
เดือนนี้แม่ลูกสองคนนี้ให้ฉันคนที่ช่วยชีวิตส่งเงินหลายพันบาทนี่เหมาะสมไหม
你有病！
ป่วยแล้วคุณยอดเยี่ยมจริงๆชีวิตคุณมีค่าแค่ไหน
值几块钱啊？
ฉันบอกคุณถึงแม้ว่าคุณจะต้องตายในอีกวินาทีในวินาทีนี้ก็ต้องส่งเงินให้ฉัน ตื้นเหล็ก แค่สองตัวนี้คุณหลอกใครกัน ฉันเคยพูดไหมถ้าแม่ลูกสองคนนี้กล้าตัดเงินของเราในหนึ่งวันฉันจะขายลูกสาวของคุณไม่ขายหยวนหยวนไม่ขายหยวนหยวน
不卖
ไม่ขายเธอดีมากถ้าอย่างนั้นคุณต้องทำงานให้ดีเพื่อหาเงินให้เรา สุนัขเชื่อฟังได้อย่างไรคุณก็เชื่อฟังแบบนั้นเข้าใจไหมไม่ขายส่งหยวนหยวนไม่ขายส่งหยวนหยวน
不卖圆圆。
นี่แหละถูกต้องแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเราสองสามีภรรยาในตอนนั้นช่วยคุณขึ้นมาจากแม่น้ำคุณตายไปนานแล้วก็ไม่สามารถเกิดได้นั้นแหละน่ารักใช่ไหมซ่งเว่ยคุณยังเชื่อว่าเธอไม่มีเงินจริงๆเหรอ น่ารักลูกสาวคุณในสองสามวันนี้ไม่ได้เก็บขยะทำเงินเหรอ
赚钱吗？
พูด
说，
เงินทั้งหมดอยู่ที่เธอใช่ไหมเงินของซ่งหยวนหยวนไม่สามารถแตะต้องได้
圆圆的钱不能动，
ไม่สามารถแตะต้องได้ฉันบอกคุณอย่าบอกว่าจะเอาหมื่นสองหมื่นแม้จะเป็นหนึ่งล้านถึงตายก็ต้องคืนให้ฉัน
也得给我吐出来！
ถ้ารู้จักตัวเอง ก็ให้ซ่งหยวนหยวน เอาเงินทั้งหมดออกมา ซ่งหยวนหยวนอยู่ไหน อยู่ที่ไหน พูด ฉันขอร้องคุณปล่อยซ่งหยวนหยวน นี่เพิ่งไม่โดนตีไม่กี่วัน ผิวเริ่มคันแล้ว ไม่พูดใช่ไหม งั้นก็ลองดูว่าคุณจะพูดแข็งแค่ไหน หรือว่ามือของฉันจะแข็งแค่ไหน แม่เรามีเงินรักษาโรคแล้ว หนึ่งล้าน น่ารักคนนี้จัก สามารถหาชิคหนึ่งล้านได้ เอาเงินมาให้ฉัน กิน ลุง นี่คือเงินช่วยชีวิตของแม่ ไม่สามารถให้เธอได้ เธอ ซ่งเว่ย ทำไมเธอถึงดูขนาดนี้ ทำให้ซ่งหยวนหยวนตกใจ เช็คยังอยู่ในมือเธอ ดูของฉัน ซ่งหยวนหยวน เธอยังเด็กเกินไป ถือเงินมากมายขนาดนี้ ไม่ปลอดภัย ฟังคำพูดของอา อาช่วยถือให้เธอ ให้แม่รักษา ดีไหม อา ก่อนหน้านี้ทำอาหารแม่หก หกลงพื้น ยังตีแม่ ฉันไม่สามารถให้เงินเธอได้ น่ารักจัง ฉันไม่สามารถให้หน้าเธอได้จริงๆซ่งเว่ย เอาเงินมาให้ฉัน รีบเอามาเถอะ จะได้สะดวกขึ้นใช่ไหม น่ารักจัง เอาเงินมาให้ฉัน จินซิว เธอหาควิงอีมาแล้ว หามาแล้วหกปี เธอหามันไม่เจอหรือ เธอจะไม่แต่งงานเลยหรือ แม่ฉันบอกแล้ว
我说了，
นอกจากควิงอี
除了青怡，
ฉันไม่เอาใครทั้งนั้น
我谁也不娶。
แต่ครอบครัวลูกของเรา
可是我们陆家
สืบทอดมาถึงรุ่นที่สามสิบแปด
三十八代单传，
เธอไม่แต่งงานและมีลูก
你不结婚生子，
มรดกใหญ่โต
这偌大的家业
ใครจะมาสืบทอด
谁来继承？
ยังไงก็
反正
ฉันแค่อยากอุ้มหลาน
我就是要抱孙子，
ถ้าจริงๆไม่ได้
实在不行，
ก็ให้ฉันเถอะ
你就给我
รับเลี้ยงเด็กคนหนึ่ง
收养一个孩子。
แม่
妈，
คุณพูดอะไรอยู่
说什么呢？
มีข่าวลือว่า
我听说
ไม่กี่วันที่ผ่านมา
前几天你不是带回来个小女孩吗？
คุณไม่ได้พา เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหรอ ถ้าจริงๆไม่ได้
实在不行，我们就把她收养了。
เราก็จะรับเธอมาเลี้ยง เป็นไปไม่ได้
嗯，
เธอกล้าทำลาย
竟敢摔废青怡的照片，
รูปของชิงอี ชีวิตของเธอ
他这辈子
อย่าหวังว่าจะได้ก้าวเข้ามาอีก
别再想踏进我们陆家的门。
ประตูของตระกูลลู่เรา คุณลู่
陆总，陆总，
เป็นของคุณเป็นของคุณ
是你的，是你的，
คุณลู่ เป็นของคุณเป็นของคุณ
陆总，
เด็กผู้หญิงที่ขวางรถเมื่อสองวันก่อน
前天来车的那个小女孩，
เป็นลูกของคุณจริงๆ
确实是你的孩子。
คุณพูดอะไรมั่วๆ
你说什么？
ฉันมีหลักฐาน
我有证据，你看，
ดูสิ จี้หยก
哎。
นี่คือจี้หยกที่ฉันให้ชิงอี คุณได้มาจากไหน ฉันทำความสะอาดห้องของคุณหนูชิงอี
我打扫青衣小姐房间时候看到
ตอนที่ทำความสะอาดห้องเจอ วันนั้นมีแค่เด็ก
的，只有那个小女孩进去，
เด็กผู้หญิงเข้าไป
所以肯定是她的。
ดังนั้นต้องเป็นของเธอแน่นอน แต่
是，
จี้หยกที่ฉันให้ชิงอี
我送给青衣，
จะไปอยู่ที่
会在那个小女孩。
ตัวเด็กผู้หญิงได้อย่างไร คุณลูก มีข่าวเกี่ยวกับคุณหนูซ่งชิงอีแล้ว เราตรวจสอบพบว่าเธออยู่ เมื่อหกปีก่อนเพื่อคุณ ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาว และพวกเธอแม่ลูก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองเถาอี้ ลุงหลู่ ฉันไม่ใช่คนโกหก ฉันชื่อซ่งหยวนหยวน อาศัยอยู่กับแม่ที่เมืองเถาอี้
把这这些钱
ถือเงินพวกนี้ ไปให้พ้น ฉันจะ ไล่เขาออกไปด้วยตัวเอง ลูกของชิงอี้ จินซิวทำอะไรอยู่ยังนิ่งอยู่ รีบไปเอาหลานสาวฉัน และลูกสะใภ้ด้วยนะ เฮ้อจอรีบพาทุกคนไป ออกเดินทางเถอะ ไปรับคุณนายและคุณหนู ใช่ น้องน่ารัก เอาเช็คมาให้ นี่คือเงินช่วยชีวิตของแม่ ไม่สามารถให้เธอได้ น้องน่ารัก กล้าทำแบบนี้แล้วใช่ไหม คนเลว ห้ามแย่งเงินของหยวนหยวน ห้ามแย่ง น้องน่ารัก เธอกล้าหยิ่งได้แล้วเหรอ จริงเหรอ เอาเงินมาให้ฉัน หนึ่งล้านของฉัน